สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดกอน Samurai Thailand นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเป็นวากิซาชินะครับที่เข้ามาใหม่วันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับอย่างแรกที่คุณจะได้คือกล่อง นะครับเป็นกล่องบุผ้าแบบนี้ สวยงามนะครับ นี่เลยมีตัวล็อก2ตัวนะครับเปิดออกมานะครับ ก็จะมี ถุงผ้าแพรนะครับเป็นถุงผ้าแพรแบบนี้ สวยงามเลยตัวนี้เป็นผ้าแพรลายดอกนะครับ สวยงามเลยนะครับแล้วก็มีน้ำมันนะครับตัวนี้มีน้ำมันให้ น้ำมันบำรุงรักษาใบดาบนะครับป้องกันสนิม แบบนี้เลย โอเคต่อไปเรามาดูดาบกันนะครับ เปิดออกมานะครับก็จะเป็นดาบตัวนี้นี่ ขออนุญาตเก็บก่อน นะครับนี่เลยเป็นดาบตัวนี้ ขนาดความยาวรวมนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ แป๊บหนึ่ง ขนาดความยาวรวมนะครับ จากด้ามจับเนาะ ถึงท้ายฝัก ประมาณ 78 เซน77 เซนประมาณนี้77 เซนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับด้ามจับนะ ด้ามจับนะครับ ด้ามจับประมาณ22 เซน นี่ด้ามจับ22 เซนนะครับ แล้วก็ฝักดาบนะ ฝักดาบ ยาว55 เซน นะครับเห็นไหม55 เซนโอเค เรามาดูรายละเอียดกัน ฝักดาบตัวนี้นะครับทำจากไม้ชิงชันนะครับทำจากไม้ชิงชันเป็นทรงกลมแบนๆเรียวๆแบบนี้ นี่สวยงามนะครับ เชือกพันฝักนะครับเชือกพันฝักจะเป็นสีขาวดำสลับกันนะครับเส้นใหญ่ๆแข็งๆสีขาวดำสลับกัน ด้ามจับนะครับทำจากไม้แล้วก็หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีดำนะครับหนังกระเบนแท้สีดำพันด้วยผ้าสีดำอีกทีนึง สวยงามคลาสสิกเลยตัวนี้ ชุด fitting นะครับชุด fitting ตัวนี้จะเป็นลายงู ลายงูนะครับ เป็นงูทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟูชิคาชิระนะครับเห็นไหม ลายงูหมดเลย เมนุกิก็ลายงูนะครับเห็นไหม นี่เมนุกิลายงูเหมือนกัน สวยงามเลยนะครับ โอเคต่อไปนะครับต่อไปใบดาบนะครับใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็ก T10 เช็ดก่อนเช็ดก่อน นี่ ใบดาบนะครับเป็นเหล็ก T10 เห็นไหม เหล็ก T10 นะครับฮามอนแท้นะครับ ไม่มีร่องเลือดนะครับปลายดาบลับคมหักมุมคิซากิแท้ สันหนาอยู่ที่ประมาณ 7.3 มิลนะครับ ตัวนี้ ฮาบากิทองเหลืองแท้นะนี่ ฮาบากิทองเหลืองแท้ ฮามอนสวยๆทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ใครที่อยากได้นะใครที่อยากได้ตัวนี้แนะนำนะครับสวยงามคลาสสิกด้วย เปิดคม 100% นะครับใช้งานได้จริงแน่นอน กรีดกระดาษให้ดู เปิดคม 100% นะครับ เนี่ย สบายๆนะครับ เปิดคม 100% คมจิ๊บเจี๊ยบนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,750 บาท 3,750 บาทนะครับฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศเนาะมีของตามนี้เลยตามในคลิปนี้เลยนะครับฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศด้วย 3,750 บาทเป็นเกรดที่ใช้งานได้จริงแล้วนะครับโอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวผมทำการทดสอบให้ดูเลยนะครับวันนี้ก็จะมีเป็นการทดสอบแบบ combo set นะทั้งฟันขวดน้ำทั้งฟันไม้ไผ่จบในเซตเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลยไป โอเค ต่อไปมาดูนะครับมาดู ฟันแบบไม่ยั้งเลย ทั้งฟันขวดน้ำทั้งฟันไม้ไผ่นะครับ ทดสอบให้เห็นกันจะๆเลย มีบิ่นไหม <laughs> ไม่บิ่นนะครับ เฮ้ยสวยงามนะครับ นี่นะ คมล่ะคมยังอยู่ดีไหม กระดาษไปไหนหมดแป๊บนึงนะครับ คมยังอยู่ดีไหม ว้าว T10 นะครับขึ้นชื่อเรื่องการรักษาคม เห็นไหม คมยังอยู่ดี นะครับ ตัวนี้ 3,750 บาทเท่านั้นมาดูไม้ไผ่ อ่ะ รอยตัดไม้ไผ่นะครับ สวยๆ ขวดน้ำนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ กริบๆ 3,750 บาท 3,750 บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ นะครับ ใครสนใจใครอยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามากันแล้วกันนะครับนะหรือว่าใครจะเอาตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวผมมีราคาลดให้ นะครับตัวทดสอบนะครับ ตัวทดสอบก็มีราคาลดให้นะครับตัวทดสอบนี้ 3,500เอาไปเลยตัวทดสอบนะ เพราะว่าผมใช้ฟันละแต่ถ้าเป็นตัวใหม่ก็ 3,750 บาทยังไม่เคยใช้งานนะครับโอเคใครที่สนใจใครที่อยากได้ติดต่อสอบถามการเข้ามากันแล้วกันตามช่องทางการติดต่อข้างล่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับตัวที่สอบมีเล่มเดียว 3,500 นะครับ <laughs> โอเคครับวันนี้ Samurai Thailand ก็รีวิวให้ชมเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับสุดท้ายนี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ คมกริบ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ รับเฉยๆ โอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับ เปียก